สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้เจ้ฟ้าจะพามาเบิงท่าเรือบ้านส้มปล่อยตำบลนาสีนวลอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะคะที่ ตรงนี้นะคะมันจะเป็นท่าเรือที่แบบว่า ออกหาปลานะคะเนาะ เพื่อก็จะจอดเรือเรียงกันอยู่ตรงนี้นะคะในบ้านส้มปล่อยตำบลนาสีนวลของเฮานะคะพี่น้องจ้า มาค่ะ มาชมน้ำกันนะคะ อู้ทางลงคือสั้นแท้พี่น้องจ้าไปที่นี่ ไปหาทางลงกันเด้อ ไปค่ะพาไปเบิง กำลังเอาปลาขึ้นมาจ้ะพี่น้อง ปลาอะไรเอ่ยคอยดูนะคะพี่น้องจ๋า ปลาอะไรเอ่ยปลาอะไรเอ่ย ปลาอะไรเอ่ยเต้นดองดองแดงแดง <laughs> มีปลาด้วยจ้ะพี่น้องได้ปลาเพื่อเสียปลามาย่าง แต่ว่าลูกค้าจะกินย่างอื่น สุกหรือยังเนาะนี่คือบ่เป็นตาสุก เห็นว่ากระไดกินอึ่งเป็นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ช่องเจฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวมวนค่ะพี่น้องจ้า พี่น้องอยากไฟฝันอยากขี่เรือมานานแล้ว
เออ
คุณตาให้นั่งเรือจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ยนั่งเด้อบ่ลมบ่จมแม่บ่ตา
บ่
นี่มาเฮ็ดต้นน้ำเพลินบ่ไปน้ำเพลินมันไก่ย่างบ่ไหวปวดแข้งปวดขา ก็เลยเห็นเรือก็เลยมาถ่ายเรือน้ำคุณตานี่แหละถามไปหามาก็ลูกหลานเจ้าของเลยล่ะเพิ่นว่า เดี๋ยวนี้เป็นยูทูบเบอร์เลยได้ตา
อันสถานียังใส่คือเก่าอยู่
สถานีช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดกิจการบ่ดี <laughs> โฆษณาบ่มีก็เลย
โอ้ เฉพาะ
เป็นยูทูบเบอร์
เออ
เป็นยูทูบเบอร์ได้ตาเอ้ย
เอาเฮ็ดไป
พ่อตาซื้อหยังก็
ชื่อคำดี
แน่แม่อย่างงี้แม่บอกให้ฟังอยู่
ซื้อดินซื้อเปื้อตะกี้ไปบวชเป็นพระ
โอ้
จานปือจานปือคู่ว่าปือเดี๋ยวก่อน
นี่บ่
มาแล้ว
โอ้
ก็มาเอาลูกกัน
โอ้หูจักแล้วหูจักแล้วสั่น
กับพี่น้องกันเนี่ยกับยายสิผาน่ะ
เนาะ หูจักแล้วหูจักแล้วแต่โอ้ยจำไปตะมาหูจักพี่น้องเจ้าของซ้ำพี่น้องนี่มาขึ้นเรือน้ำเพลินจ้ะพี่น้องจ้าเจะฝากก็ได้นะคะเนาะบ่เคยขึ้นเรือจักเถื่อนี่แม่น้ำโขงค่ะพี่น้องจ้า
ซุมหมออ่อนหมอแอนแม่นเบิดแหละ
นี่แหละค่ะพี่น้องเพิ่นหาปลานะคะเจะฝากก็เลยมาขึ้นเรือน้ำเพลินจ้า เอาปลาค้างไว้นะปลาย่างสังขานั่นน่ะ ปลาปลาปลาเปียน โอ้ปลามองหกมองเจ็ด หนูขอเบิ่งหน่อยเด้อ หนูกับลูกหลานบ้านสมปอยนี่ล่ะ แต่หนูเป็นยูทูบเบอร์ หนูกับลูกหลานบ้านสมปอยนี่ล่ะ
ผู้ใดเนี่ย
หนูเป็นยูทูบเบอร์ แต่ก่อนเป็นข้อโศก
ซบอยู่อัน
อยู่บ้านเฮ้านี่ล่ะ จักลูกจักหลานเจ้าของบ่
ลูกพ่อเฒ่าอันนั้นบ่
ลูกพ่อเฒ่ายัง ลูกพ่อเฒ่ายัง
เฮ้ยเจ้าจุหอ
ฮะ
เอ้า ได้เด้อตัว
ไผ ไผพ่อตา
ฮะ
ไผ
บ่เป็นเจ้าบ่เป็นลูกกัน พี่น้องซุมยาสิพานี่บ่
ว้าคือหูจัก คือหูจัก
เออ เคยไปเรื่อยแล้วซ้ายน่ะ
ใช่นั่น
ไปเอาเขาเดือน อดีตนายกศูนย์นี่ แกเขา
เอ้ยหูจักอีก
แกยังแม่นผมแหละแกเขามาสีนั่น
แม่นบ่แม่นบ่เออแม่นแล้วแม่นแล้วจ้า อันนี้เพื่อก็จะลงไปจะไปหาปลาแล้วค่ะ เพื่อจะไปหาปลาแล้ว เจฟ้ามาอัปเดตนะคะเนาะให้กับเพื่อนๆพี่ๆเฮาได้เบิ่งช่องเจฟ้าสรรหามาเล่าเอานัวหัวมวนจ้า คือยกเครื่องขึ้นเราอ้าย อย่าล่ม ได้อยู่ว่าปลานั่น บ่ได้ลงบ่ ลูกชายลง เพิ่นบ่ได้ลงเพิ่นว่า ช่วงนี้ปลาแพงบ่ ปลาแพง แพงอยู่แล้วว่ะ อันนี้เขาเอิ้นท่าเรือเนาะนี่เนาะ ท่าเรือนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ ป่ามองสามมองสี่บ่มีเนาะ นี่เพื่อก็ออกไปหาผู้ออกไปหาก็ออกไปหา หนูค่ะจนสุดพุ่นแล้วค่ะท่าเรือ ไกลสุดสายหูสายตาค่ะพี่น้องจ๊ะ ไกลสุดสายหูสายตาค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ นี่แหละจ้าเรือหาปลานะจ้าอันนี้ แม่น้ำโขงที่ติดกับซอปปลาวจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ นี่ นี่จ้า พามาชมนี่มีปลาด้วยนี่มีปลาด้วย เพิ่นก็ได้ปลามาแล้วเพิ่นก็จะผูกไว้แบบนี้แหละค่ะพี่น้อง อันนี้ปลาเพิ่นโลขายโลจักบาทค่ะลุง ปลาเพิ่นขายโลจักบาทตัวนี้นะ แล้วแต่ปลา หนูเห็นปลามันเป็นปลาขาวๆปลาปากบ่นี่นะ โลละ100แล้วบ่ได้นี่นะ โอ้ อันปลามองสามมองสี่บ่มีบ่ มีแต่มองหกมองเจ็ดดิพี่น้องจ้านี่ ปลามองหกมองเจ็ดปลาขังไว้แบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ยลม ได้ยี่บ่ได้ยี่บ่หรือว่ากำลังไป นี่จ้าเจ๊ฟ้าพามาเบิงค่ะ อันนี้เพิ่นได้แล้วนะคะ เพิ่นรอกขายแต่ว่าเป็นตัวใหญ่ได้นี่มันเป็นโลละ100ค่ะตอนนี้โลละ100ปลาโลละ100เพิ่นผูกไว้ค่ะพี่น้องเพิ่นผูกไว้ค่ะ นี่ล่ะค่ะเจ๊ฟ้าจะพามาเบิงทาเรือแต่ว่าทางมันลงมันสั้นแฮงเจ๊ฟ้าก็เลยย่านก็เลยบ่กล้าลงนะคะ หามองลงอยู่ตอนนี้ หามองลงอยู่ค่ะ เมื่อยหนึ่ง <laughs> เมื่อยหนึ่งค่ะ มาจ้ะมาเบิงนะคะแม่น้ำโขงน้ำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นก็เรียกเพิ่นเตรียมโตที่จะไปหาหม้องหาป่าได้ค่ะพี่น้องจ้ะเพิ่นเตรียมโตแล้ว นี่ค่ะ จะฝ่าผ้ามาเบิงเนาะค่ะเนาะ ท่าเรือนะคะท่าเรือนะคะพี่น้องจ๋า บอกคะ อันนี้ก็คือท่าเรือ นี่เห็นบอกค่ะพี่น้องจ๋านี่เพื่อก็เอาเรือนะคะเอาเรือมาเรียบร้อยแล้วเขาฟังตะฟังมานะคะกะบ่รู้ว่าเพิ่นได้ปลาบ่หรือว่าจังใดจะฝากกับบ่ท่าไปถามเพิ่นเลยนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็เริ่มมีค่ะมาแล้วค่ะนี่เพื่อก็ยกเครื่องขึ้นไปแล้วนะคะ ยกเครื่องขึ้นไปแล้วนะคะเนาะ นี่ค่ะเห็นบ่คะพี่น้องจ้า เห็นเด้อพี่น้องเด้อเห็นเด้อพี่น้องเด้อจะฝากจะพามาเบิ่งนะคะพี่น้องคะ โอ้ลมคักๆโอ้ยพอดีมาพอคนหัวจักกันนะคะเพิ่นให้อันนั้นปลาแล้วนี่ให้บ่คะนี่ให้บ่นี่
โอ้ยมันเห็น ตัวมันคักเนาะ นี่โอ้ยมันเห็นตัวคัก
โอ้โห นี่ค่ะ เห็นโตปลาด้วยจ้ะพี่น้องเห็นบ่เอาขึ้นยกสูงบ่ได้ค่ะเพื่อนพี่น้องเพราะว่าอย่ามันตายนะคะอย่ามันตายอันนี้ขายโลละ100บ่ค่ะ
โลละ 100ครับ
โลละ100ค่ะพี่น้องจ้าปลาปากเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ปลาแพงพี่น้องจ้าอันนี้คือวิถีชีวิตลุ่มแม่น้ำโขงค่ะมาพอดียางมาถ่ายคลิปมาบ่พอดีนะคะได้โอกาสได้เบิ้งแล้วนะคะนี่แหละเวลาเพิ่นหาปลามาเพิ่นก็จะเอามาไว้แบบนี้แหละพี่น้องนะคะแล้วก็ก่อนที่เพิ่นจะนะคะเอาไปขายเนาะใครสิมาซื้อเพิ่นก็จังลงมาเอาให้นะคะ วิถีชีวิตนะคะบ้านเฮาเนาะหลายคนที่ว่าบ่เคยเห็นนะคะลุ่มแม่น้ำโขงเป็นจังไดแบบนี้แหละค่ะพี่น้องมื้อนี้เจ๊ฟ้าก็ขอบคุณนะคะ คุณตาก็ได้เอิ้นเพิ่นเป็นคุณตาก็ได้นะคะ คุณลุงก็ได้นะคะ เพิ่นก็นะคะให้โอกาสเจ๊ฟ้าได้ถ่ายคลิปนะคะ ดูซึกดีใจมากเลยพี่น้องเห็นบ่ได้นั่งเรือบ่เคยได้นั่งเรือเพราะว่าเป็นคนที่ว่าลอยน้ำบ่เป็นย่านแม่น้ำโขงเคยลงไปได้บ้านเจ้าของกันหลายครั้งแล้วมันลึกในแถวบ้านเจ๊ฟ้านะคะก็บ่กล้าที่จะออกไปนะคะบ่กล้าที่จะนั่งเรือแบบนี้มื้อนี้เพิ่นเป็นคันอาสาให้เลยค่ะ ได้นั่งเรือแบบนี้แล้วก็ได้ถ่ายป่าแบบนี้ขอบคุณหลายๆนะคะเนาะขอบคุณมากๆเลยค่ะ วิวบรรยากาศแม่น้ำโขงนะคะเจ๊ฟ้าก็เลยได้ถ่ายคลิปนะคะเนาะได้ ให้กับเพื่อนๆเฮาได้เบิ่งกันขอบคุณมากๆค่ะ